พี่เขาจะแนะนำนี่
พี่หมู
อ่า
สอนเทคนิคสเปียร์หน่อย
ชั่นมันเป็นเทคนิคการสร้างวุ้น
ค่ะ อ่า
โดยถ้าเป็นรุ่นสมัยเราก็ต้องกวนใช่ไหมวุ้น แต่อันนี้วุ้นจะเกิดโดยโดยใช้วิทยาศาสตร์อาหาร
ใช่ใช่
ก็จะมีสารสองตัวโซเดียมอัลจิเนตกับแคลเซียมแลคเตตถ้าสองตัวเนี่ยเข้ามาเจอกันเมื่อไหร่
อ๋อ อ๋อ ปุ๊บ
จะเกิดเป็นวุ้น
อ่า
อ่าแต่ทีนี้เราเอาน้ำชาใบไผ่ของเราเอาไปใส่ในวุ้นอันนี้
อ่าเดี๋ยวดู
ตัวนวัตกรรมของเรา
อ๋อนะ อ๋อ ค่ะนี่นะคะ
ใช่
แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้
พอเขาหยดลงมาปั๊บเนี่ยเมื่อมาเจอกันก็จะกลายเป็นเป็นเม็ด
อ๋อเนี่ยพี่ก็ปล่อยให้มันหยด ติ้งติ้ง
เป็นวุ้นเหมือนไข่ปลาคาวิเหมือนคาเวียร์
มือมาเม็ดเล็กเหมือนไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยค่ะ
อ่า ใช่ ใช่
อ๋อ
ส่วนอันนี้ อันนี้ก็เป็น
ส่วนตัวนี้ทำยังไงคะ ตัวนี้ทำยังไงเอ่ย
อันนี้เป็นนมนางยักษ์คริสตัลนางยักษ์
อ่านมนางยักษ์คริสตัล
ก็จะเอาจากเอาน้ำตัวเดียวกันน้ำชาใบไผ่ผสม
อ่าน้ำตัวเดียวกันน้ำชาใบไผ่ ค่ะ
โซเดียมอัลจิเนตแต่เรา freeze มา
อ่า อ๋อ นี่แล้วก็ฟรีซมา
ใช่
ก็หูทานแล้วร้อนอย่างนี้นะ
freeze มา
เย็นสดชื่นใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็จะจะเย็นอร่อยแล้วก็ในชาใบไผ่เนี่ย
อ๋อ
มันมีสารฟีโนลิก
มันมีสาร
สารฟลาโวนอยด์บำรุงระบบหลอดเลือดและหัวใจ
อ๋อทำให้มันมีความสุข อ๋อ นี่บำรุงระบบหลอดเลือดและหัวใจด้วยนะคะ
ใช่ มันมันจะชื่นใจโดยเร็วมากเลย
โอ้ นี่ค่ะ พี่เขาก็สอนเทคนิคนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าลูกค้าเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เขาทำสดใหม่เลยนะ เนี่ยดูสิและอย่างอันนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็น charcoal เราใส่ charcoal เข้าไป
อ๋อ มันก็เลยมีเม็ดอ่าอ๋อ charcoal
อ่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าถ่านนั่นแหละปกติให้ให้เรามานั่งกินถ่านเราไม่เอาอะยกเว้นแต่ตอนท้องเสีย
ใช่ใช่ใช่นี่ค่ะ ดูพี่เขา present ค่ะนี่แล้วเขาก็ใส่อ๋อ
จะมีประโยชน์ต่อร่างกายมาก
เป็นแบบ charcoal อ่า
อ่า ใบ